สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้วันนี้ผมอยู่ที่ฝ่าย service ครับมีรถเข้ามาใหม่หลายคันเลยเมื่อวานเข้ามาประมาณสิบคันได้ทุกรุ่นนะสิบคัน Altis ประมาณห้านะมีแคมรี่ด้วยมี Vios ครับและมี YarisAtiv ครับที่เป็นหน้าใหม่แบบนี้แล้วได้เป็นตัวท็อปสุดครับ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury นะครับมีสีแดงครับคันนี้ทะเบียนชัยนาทเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะมีทะเบียนชัยนาทหนึ่งคันครับแล้วก็จะมีสีเทาดำนะอันนั้นจะเป็นปียี่สิบสองปลายปีครับจดยี่สิบสามอ่าสีแดงครับมีเซ็นเซอร์หน้านะไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มี daylight ครับเบาะแดงแล้วเรียบร้อย นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะก่อนน้องเขาจะไปถ่ายดิคุณดูนะนี่มีตรงนี้ด้วยนะ นะครับตัวไฟนะครับตัวไฟตรงนี้นะสวยเลยนะไฟสีเขียวๆนะครับแล้วก็เบาะแดงครับนะฟังก์ชันครบครับมีเนี่ยคุณดูนะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ แท่นชาร์จอะไรต่างๆนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะข้างหน้าเป็นสายนะไม่ใช่แท่นชาร์จต้องขออภัยการตกแต่งเขาเป็นเบาะแดงครับแล้วก็จะมีเนี่ยเกล็ดๆตรงเนี้ยนะดำเงาเป็นลายเกล็ดๆนะครับรถสวยเลยนะตัวท็อปนะป้ายแดงเกือบ เจ็ดแสนอะนะครับตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ห้าสี่เก้าไม่หกหมื่นห้าสี่เก้านะครับรถสวยน่าใช้ครับสีแดงนะครับสีแดงใครสนใจก็มาทักได้นะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ฟรีดาวผ่อน เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับไมล์หกหมื่นนะตัวท็อปสุด Premium Luxury อาร์ โอ ผมถ่ายเสร็จแล้ว นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวพาเดินไปทั่วเลยนะวันนี้เข้าใหม่เยอะเลยนะมีรถกระบะเข้าใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็รถเก๋งต่างๆ Vios คันนี้ดีกว่ามาใครสนใจ Vios นะครับก็ทยอยเข้ามานะคันนี้ เป็นตัว Entry หรือเปล่านะผมสังเกตเป็นล้อกระทะนะครับ ผมสังเกตล้อเขาอะนะเป็นล้อกระทะอยู่นะครับเผื่อใครสนใจ Vios ครับตอนนี้ก็เติมสต็อกมาเยอะนะมันจะมีตั้งแต่ไมล์ประมาณแสนกว่าๆนะครับปีสิบแปดเงี้ยตัว J ตัว E นะราคาเริ่มต้นประมาณสองเจ็ดเก้า สองแปดเก้า สองเก้าเก้าผ่อนก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย วิ่งวิ่งอยู่แถวๆนี้นะครับคันนี้ตัว Entry ครับปีสิบเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนหกเจ็ดห้าหนึ่งคันนี้ปีสิบเก้านะไมล์แสนสองครับสามหนึ่งเก้า นะปีสิบเก้าไมล์แสนสองราคาแค่สามหนึ่งเก้านะครับก็ฟรีดาวผ่อนอยู่เท่าไหร่ ห้าพันห้าร้อย เองนะ ห้าพันห้าร้อย ประมาณเนี้ยนะครับใครอยากได้ Vios สักคันนะครับปีสิบเก้าเลยนะได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับตัว Entry นะรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่า สภาพกริปครับ ผ่อน ห้าพันห้าร้อย เนี่ยคุณดูกระจกเขาดิยังไม่ล้างเลยนะนี่เป็นรถเข้าใหม่นะครับสดๆร้อนๆยังไม่ได้ล้างนะครับสนใจรีบทักรีบจัดมาได้แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เลยไม่พอกันไม่แสนหนึ่งอีกหนึ่งคันก็เข้ามานะไม่รู้อยู่ไหนนะครับอีกคันหนึ่งเนี่ย สามสองเก้า เฮ้ยผมว่าอีกคันนึงคุ้มกว่า ใหม่มาหนึ่งปีไม่น้อยกว่านะแต่ราคาเพิ่มแค่หมื่นเดียวใครสนใจนะปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับสามสองเก้าเองตัว Entry คันนี้คุ้มผมมั่นใจว่ามันน่าจะไปไวนะนะใครสนใจก็ทักมาได้ครับมาผมขอไปส่องคันนั้นก่อนนะระหว่างน้องผมนะเขาถอยรถเข้าไปนะครับอ่ะ คันนี้ครับปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับไมล์สี่หมื่นครับรุ่นเดียวกันเลย หนึ่งจุดสอง นะครับตัว Ativ นะเป็นตัวเขาเรียกว่าพรีเมียมนะครับตัวพรีเมียมนะครับคันนี้ทะเบียนหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งคันนี้เจ้าของเดิมขอคืนทะเบียนนะสีเทาดำนะสีเทาดำคุณดูไฟหน้านี่ แอล อี ดี Projector นะครับมี Daylight นะครับอันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบแล้วครับนะยางโยโกฮาม่าเรียบร้อยกุญแจ keyless สองฝั่งเลยนี่เบาะแดงนะครับฟังก์ชันครบครับคันนี้เนี่ยคุณดูนะจงจอใช้งานง่ายนะมีนี่กล้องนะครับมีกล้องอันนี้ก็เป็นพวกแจ้งเตือนออกนอกเลนนะเป็นเรดาร์นะครับเป็นเรดาร์แจ้งเตือนออกนอกเลนคุณดูจอเขาดิใช้งานง่ายไหม นะครับก็โหมดต่างๆนะมีครบครับเบรกมือปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ cruise control ต่างๆมีแอร์หลังมีให้แล้วด้วยนี่คุณดูมีแอร์หลังด้วยนะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะใครสนใจครับแบบมีชุดแต่งแล้วเดิมๆก็คันนี้ราคาเท่ากัน ห้าสี่เก้า ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย นะผ่อนกันประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ประมาณเนี้ย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับใครชอบแดงใครชอบเอ่อสีเขาเรียกอะไรเนี่ยเทาน้ำเงินไหม อ่ามันไม่มันไม่ได้เทาดำควันบุหรี่อ่ะหกสิบปี นะครับอันนี้รุ่นหกสิบปีครับอันนี้รุ่นเจ็ดสิบปี นะครับ หยอกๆนะครับอ่ะไปต่อครับไปคันอื่นต่อมาคันนี้ดีกว่านะมาคันนี้ดีกว่านี่ Altis ครับโฉม new ราคาประหยัด สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปกติโฉม new เนี่ยผมไม่เคยเห็นราคาเท่านี้นะ เคยต่ำสุดก็สี่ห้าเก้านะครับคันนี้คุณได้สี่สี่เก้าแล้วไมล์แสนเจ็ดครับทะเบียนเจ็ดศูนย์สองสองสี่นะฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย นะครับฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหกร้อย ได้ Altis ครับได้โฉม new ครับ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกแอร์หลังมีแล้วนะช่วงล่างปีกนกคู่แล้วเบาะเป็นเขาเรียก bucket seat แล้วนะเบาะใหญ่ๆเหมือนเก้าอี้นะคุณนั่งเล่นเกมอ่ะนะแล้วก็ผิวสัมผัส soft touch ครับแอร์หลังมีช่วงล่างปีกนกคู่แอร์ปรับดิจิตอล auto นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ที เอ็น จี เอ เราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะยึดเกาะถนนดีนะครับคุ้มเลยนะคันนี้ไมล์แสนเจ็ดรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ เจ็ดพันหกร้อย เอง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับคันนี้น่าใช้นะผมการันตีนะสนใจคุณรีบทักมามาดูคันต่อไปครับคันนี้ หกศูนย์เก้าหก คันนี้หรือเปล่า เฮ้ยคันนี้แหละน่าถ่ายโอ๊ตคันนี้ก็น่าถ่าย ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ราคาแค่สามสองเก้าไมล์แสนหนึ่ง ถูกป่ะเฮ้ยผมว่าถูกนะผมบอกเลยที่ผมพาคุณไปดูไอ้หกเจ็ดห้าหนึ่งเนี่ยเทียบไม่ได้นะคันนี้คุ้มกว่าคุณเพิ่มหมื่นเดียวอ่ะคุณใหม่กว่าปีครึ่งอ่ะ เออใหม่กว่าปีครึ่งแล้วไม่น้อยกว่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคาคิดง่ายๆนะครับรถใหม่กว่าปีครึ่งถ้าคุณใช้จนมันหมดอายุการใช้งานคุณก็ใช้ได้นานกว่าปีครึ่งอ่ะ คุ้มไหมนะครับใครสนใจ Entry คันนี้ครับปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับ ไมล์แค่แสนหนึ่งคุณสามสองเก้าผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทอะนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะรีบมาจัดเลยรับประกันว่าแป๊บเดียวก็ติดจองแล้วนะใครสนใจคันนี้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเลยนะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสาม เจ็ดสี่ ครับ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง มาดูคันต่อไป หนึ่งจุดแปด Hybrid High สีขาวมุกครับ ไมล์แค่แสนหนึ่งตัวท็อปสุดครับ ป้ายแดงล้านกว่าบาทล้านต้นๆนะครับ ตอนนี้ราคาแค่ ห้าแปดเก้า เอง ผ่อนอยู่ เก้าพันแปดร้อย ฟังก์ชันครบครับ มีเขาเรียกแจ้งเตือนออกนอกเลนนะ แจ้งเตือนชนหน้า cruise control มี navi ด้วยนะ อันนี้มี navi แล้วนะ ระบบนำทางนะครับ มีเรดาร์ให้แล้วนะล้อแม็กสิบเจ็ด ไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มีไฟตัดหมอก เบาะหลังพับได้ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า โอ้โห บอกเลยว่า ใครอยากได้เก๋งสักคันนะ คุณภาพดีๆ ใช้งานยาวๆนะ ไม่ใหญ่ไปแบบแคมรี่ ไม่เล็กไปแบบ Vios คุณมาจัดคันนี้เลย เครื่องพันแปดครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตร สีขาวมุก อ่ารถสวยน่าใช้แบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ Hybrid High มันมาไวไปไวอยู่แล้วนะครับ รถสวยเลยนะครับสภาพกริบเลยนะครับ เบาะดำคอนโซลดำมี navi ฟังก์ชันทุกอย่างนะครับที่เทคโนโลยีของ Altis ที่มันจะใส่ได้มันใส่ให้ในคันนี้แล้ว แอร์หลังมีนะ ช่วงล่างปีกนกคู่ครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guide นะรถประจำตำแหน่งครับ รถผู้บริหารหมดสัญญาเช่า ทะเบียน สี่เจ็ดสามห้า รถสวยน่าใช้แบบนี้ ห้ามพลาดนะคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูคันต่อไปดีกว่านิสสันอเมร่าครับ ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ หน้าใหม่แล้ว Minor Change โฉมเทียบเท่าปัจจุบันนะ ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ไมล์สองหมื่นสองพัน ทะเบียน สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับ ได้สีขาวแบบนี้ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์สองหมื่นนะ หน้าใหม่เป็นยังไง เดี๋ยวพาดู นี่มันจะกระจังหน้าใหม่แบบเนี้ยนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะนะครับ ตัวเทียบเท่าปัจจุบันที่เขาขายเลยอ่ะ สี่สี่เก้า ครับ ไมล์สองหมื่น ปี ยี่สิบสาม ปลายปีจดยี่สิบสี่ นะครับ กุญแจ keyless สองฝั่งครับ ฟังก์ชันครบนะ ผมบอกเลย คันนี้จัดได้จัดนะครับ สี่สี่เก้า ผ่อนอยู่ เจ็ดพันหกร้อย ฟรีดาวน์คุณผ่อน เจ็ดพันหกร้อย เองสำหรับนิสสันอเมร่าครับ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะ ตัว V นะครับ ตัว V คือตัวรองท็อปนะ ตัวท็อปมันจะเป็นตัว วี แอล นะ แต่ตัวล่างสุดก็เป็น E กับ อี แอล นะนี่มันมีสี่ สี่ step อะอันนี้อยู่ สาม นะครับ ก็น่าใช้เหมือนกันอะป้ายแดงอะหกแสนกว่า ตอนนี้ สี่สี่เก้า เอง รถแค่ปีกว่าๆครับ warranty ศูนย์ยังอยู่ท่วมๆนะ ไมล์สองหมื่นสองพันนะครับ รถสวยเลยนะ คันนี้ได้สีขาวด้วย ภายในก็น่าใช้จอจอเจอใช้งานง่ายนะสนใจคันนี้รีบมาจัดนะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง ครับ ทะเบียน สี่ศูนย์สี่แปด คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต เข้าใหม่ไมล์หมื่นเดียว เอ้ย ไมล์หมื่นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี ยี่สิบสาม นะ ไมล์หนึ่งหมื่นสี่ห้าเก้า เองอะนะ ได้คุณได้ยาริสหน้าใหม่เทียบเท่ากับปัจจุบันที่เขาขายเลยนะครับ สี่ห้าเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย ครับ ได้แฮชแบ็กประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรแบบนี้ใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับอ่ารถสวยน่าใช้มีเยอะครับที่เพชรยนต์ มาดูรถกระบะคันนี้ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ นี่กระบะเอ่อเกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับ ตัวเตี้ยนะครับ คุณดูนะล้อแม็กนะครับ อย่างแบบสายซิ่งอะนะฮะวัยรุ่น all new นะ ผมบอกเลยคันนี้สีเทาแลมโบนะเทาแลมโบ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งจุดเก้า L D A คันนี้ปี ยี่สิบสาม ไมล์สามหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้นะ น่าจะเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวขอส่องก่อน อ่าเกียร์ออโต้นะครับผมบอกเลยนะครับใครนะครับวัยรุ่น all new มาจัดได้นะ นะห้าแสนกว่าบาทนะครับ อ่ะสนใจก็มาทักได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาคันนี้ครับไฮบริดเอ่อไฮบริดพรีเมียมนะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนหกนะครับคันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เอง คันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ เก้าพันหกร้อย นะครับ เก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย ไม่เกินเนี้ยนะครับใครสนใจก็มาทักได้นะไฮบริดราคาประหยัดอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับอ่ะมาดูโซนนี้ครับคันนี้มาอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน ฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย นะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ New Altis ครับ ที เอ็น จี เอ นะก็มาดูคันต่อไปคันนี้ บี อาร์ วี รู้สึกว่าสามเก้าเก้านะสีขาวนะ บี อาร์ วี สีขาวนะเผื่อใครสนใจนะครับ บี อาร์ วี เนี่ยตอนนี้เข้ามาสามคันนะมีสีบอลเป็นตัวท็อปสุดเลยอ่ะหนึ่งคันแล้วก็ตัวรองนะครับสีขาวอีกสองคันรู้สึกว่าสามเก้าเก้านะครับใครสนใจ บี อาร์ วี คุณก็มาทักมาจัดได้นะครับนี่เซียนต้าคู่เลย อันนี้ตัวท็อปครับตัว V อันนี้ตัว G แต่คันนี้น่าสนใจเพราะอะไรนะครับผมบอกเลย V มันเพียงพอนะประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งเดียวอีกฝั่งนึงมาสไลด์ manual ได้ครับคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบจุดยี่สิบสาม ไมล์แค่แสนหนึ่ง สี่หกเก้าเองอะนะก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันแปด เจ็ดพันเก้า นะครับสนใจก็ทักมาได้มาคันต่อไปดีกว่าคันนี้คันนี้รู้สึกจะจะติดจองนะขอข้ามก่อนนะครับ อ่าโซนนี้ก็มีนะคันนี้ครับพันโบนะอ่าซิตี้ครับสีเทาดำพันเทอร์โบครับ คันนี้ทะเบียนสองสามศูนย์เก้าฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะสามเก้าเก้าครับปียี่สิบนะครับตัว V นะ หนึ่งจุดศูนย์ V ครับเป็นแบบซีดานนะครับ Honda Jazz ก็มีนะสามกว่าไหมคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะตัว V หนึ่งจุดห้า V ปีสิบเก้าไมล์แสนหนึ่งครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทคันนี้ผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย เองนะ Honda Jazz ปีสิบเก้าผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย นะครับเราก็มีมามาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ผมชอบเลยสีเทานะ นะครับยาริสสีเทาทะเบียนหกเจ็ดเก้าหกครับสีเทาหกเจ็ดเก้าหกไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน สี่แปดเก้าตัว smart นะ smart นี่ฟังก์ชันครบและเบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen push start นะครับเบาะพับสี่สิบ หกสิบนะคันนี้ก็น่าใช้ประหยัดน้ำมันด้วยสี่แปดเก้าครับฟรีดาวผ่อนแค่ แปดพันสามร้อย นะขอมีเครดิตนะครับผ่อน rate นี้เลยและไมล์แค่แสนสองเออไมล์แค่หมื่นสองอ่ะนะครับผมบอกเลยไมล์น้อยมากนะมาดูคันนี้ดีกว่าคันนี้ก็น่าใช้ครับ New Altis ครับปีสองพันยี่สิบ ทะเบียนสามสองเก้าศูนย์นะปียี่สิบเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างสภาพกริปครับคันนี้ฟรีดาวนะผ่อนอยู่คันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน อ่ะแต่ได้ปียี่สิบอ่ะเบาะดำคอนโซลดำ ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณเอ่อ เจ็ดพันหกร้อย อ่าฟรีดาวผ่อนใช่ไหม เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย เนี่ยแหละนะครับเผื่อใครสนใจนะเบาะดำคอนโซลดำครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาเลยนะนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะได้ปียี่สิบครับสภาพกริปแบบนี้รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังครับสนใจคันนี้คุณรีบจัดมาเลยนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง โทรเข้าเบอร์นี้ครับ แอดไลน์ ไอ ดี นี้ผมตอบแชทเองผมรับสายเองนะราคาประหยัดครับปียี่สิบแค่สี่หกเก้ามาคันนี้ดีกว่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ ปียี่สิบสองไมล์สองหมื่นนะไมล์สองหมื่นสองนะครับ หนึ่งจุดห้าพรีเมียมนะหกห้าเก้า Veloz ครับ ตัวพรีเมียมตัวท็อปสุดของรุ่น ก็มี นี่ คันนี้ Veloz ตัวตัวท็อปนะ นี่ โอ้โหรีโวเพิ่งเข้าใหม่นะเมื่อวานนี้นะครับสี่ประตูนะ คุณดูดิสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะ นี่เป็นรถหน่วยงาน เป็นรถหน่วยงานนะ หน้าหมูป่านะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วด้วย น่าจะเป็นตัวผมจำไม่ได้นะ ให้ดูราคาให้ไหม สี่ประตูน่าจะออโต้แหละนะ เดี๋ยวผมเปิดดูราคาให้นะครับ เผื่อใครสนใจนะรีโวสีดำนะครับ อันนี้รถหน่วยงานนะครับ ของแท้นะ คุณดูสติกเกอร์ก็รู้แล้วนะครับ คันนี้ ห้าแปดเก้า สีดำเกียร์ manual ปี ยี่สิบ นะครับ สองจุดสี่ มิดครับ manual ปี ยี่สิบ ไมล์แสนสามห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า ผ่อนอยู่ เก้าพันแปดร้อย ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันแปดร้อย ครับนะไมล์แสนสามนะ ปี ยี่สิบ ครับ กระบะ manual Prerunner ยกสูงแบบนี้ตัวมิดนะครับ ก็เบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen มีคุณแล้วไฟโปรเจคเตอร์ล้อแม็กเท่ๆเลยนะเพิ่งเข้ามานะ อันนี้นี่นะบอกราคาสดๆ เพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานอ่ะยังไม่ได้ล้างใดๆนะครับนะใครสนใจรถมือสองทุกรุ่นนะครับ ที่เพชรยนต์นะมีให้คุณเลือกชมเลือกใช้ครับ มากกว่า สี่ร้อย คันนะ วันนี้พาดูตะเกียบเข้าใหม่ล้วนๆเลยนะหรือสนใจรุ่นอื่นก็ทักมาได้นะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เบอร์นี้ Line ไอ ดี ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง เบอร์นี้ Line ไอ ดี นี้ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ ให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดกับพี่ๆแน่นอนนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนะ ผมขอปีสักสิบเก้าอ่ะก็มีเริ่มต้นแค่ สองจุด เจ็ดเก้า เองนะถ้าเป็นปี ยี่สิบ ขึ้นไปก็ สองจุดห้าเก้า มีนะ เดี๋ยวหาให้นะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนก็ติดต่อมาได้นะ Yaris ครับ Vios ครับ Altis ครับ Fortuner นะรถกระบะมีเยอะเลยนะครับแล้วก็ช่วงช่วงนี้นะครับก็ผมว่าลดราคามันก็โอเคแล้วแหละ มันเริ่มลงมานิดนึงแล้วนะต้องบอกเลยว่าเดือนสองเดือนที่แล้วราคาตึงมากนะนะครับเดือนที่แล้วเนี่ยราคาตึงมากเลยรถมือสองนะแต่ตอนนี้ราคามันเริ่มลงมาแล้วนะครับดังนั้นคุณเล็งรถใหม่ๆเอาไว้เนี่ยราคาดีนะที่ผมทำช่องเนี่ยคือช่องอะไรครับรถเข้าใหม่นะครับเป็นช่องรถเข้าใหม่ ก็จะพาพี่มาอัปเดตสต็อกเนาะแล้วก็พาดูเน้นเลยอ่ะเป็นรถเข้าใหม่แบบนี้ครับยังไงก็คุ้มนะผมบอกเลยนะรถที่เพชรยนต์นะครับคันรถสวยเกรด A แล้วแล้วก็มีในเรื่องของตรวจรถให้ครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคตรวจเสร็จออกใบ cer ใบประเมินให้คุณนะครับไว้วางใจได้สบายใจได้ วันนี้นะครับพอประมาณนี้ดีกว่านะก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ